วันนี้ผมจะเล่าเรื่อง character ที่ผมชื่นชอบ character หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ character He-Man ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องแหละไม่ได้ชื่อว่า He-Man แต่ว่าเรื่องชื่อว่า Master of the Universe นะครับ He-Man คือใครนะครับ แล้วทำไม Mattel ถึงทำรถออกมาเพียบขนาดนี้ ต้องมาชมกันครับ ฝากทุกคนกด Like กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ He-Man นะครับ เริ่มต้นจากการเป็นของเล่นในยุค 80 นะครับ เอ้ย เริ่มจากการเป็นของเล่นจริงๆ ไม่ได้เริ่มจากการเป็นการ์ตูนทีวี หรือเป็นการ์ตูน comic book นะครับ เพราะว่า Mattel บริษัทที่เขาเป็นเจ้าของ Hot Wheels เนี่ย เขาไม่ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิต figure ของเล่นของ Star Wars นะครับ ซึ่งยุคนั้นเนี่ย Star Wars แบบโด่งดังสุดๆ อย่างมากมายมหาศาล Mattel ก็เลยคิดไอเดียว่า เอ้ย เราอยากจะทำ character ขึ้นมาเพื่อที่จะแข่งขัน แล้วก็ขายแข่งกับ Star Wars นะครับ แล้วไอเดียที่ Mattel ได้มาก็คือไอเดียของ He-Man แต่ว่าทำ figure ออกมาขายอย่างเดียวเนี่ยคงขายไม่ดีนะครับ Mattel ก็เลยเกิดไอเดียว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราทำ figure แล้วก็แถมหนังสือการ์ตูนไปด้วย คราวนี้แหละมันดังเปรี้ยงปร้างเลยครับ เด็กก็จะอยากได้ทั้ง figure อยากอ่านทั้งการ์ตูนนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวขึ้นมา ออกมาต่อเนื่องเป็นทั้งการ์ตูนที่เป็นเล่ม comic นะครับการ์ตูนที่ฉายทางทีวี แล้วก็ออกมาเป็นภาพยนตร์ด้วย โอ้โห มี character ต่างๆ เกิดขึ้นตามมามากมาย แล้วในเมื่อมันเป็นของ Mattel เองเนี่ย เพราะฉะนั้น Mattel ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะออกมาเป็น figure นะครับ เอามาทำเป็นรถไปเลย นี่ไง เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเราก็ยังเห็นรถ He-Man ออกวางขายอยู่นะครับ หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้มันเป็นการ์ตูนตั้งแต่ปี 1982 เนี่ย มันไม่เก่าโบราณไปแล้วเหรอ แต่ He-Man ก็ถูกรีเมคมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งตอนปี 2021 เนี่ย Netflix ก็ร่วมมือกับ Mattel ทำ He-Man ภาคใหม่ออกมานะครับคราวนี้เรามาฟังเรื่องราวของ He-Man กันนะครับ ว่า He-Man เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงกันบ้าง setting ของ He-Man เนี่ยก็จะย้อนไปในยุคที่ยังมีการต่อสู้โดยใช้ดาบกับเวทมนต์อยู่นะครับ เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์อีเทเนียนะครับ ซึ่งมีเมืองหลวงชื่อว่าอีเทอร์นอส He-Man เนี่ยตัวตนที่แท้จริงของเขาก็คือเจ้าชายอดัมนะครับ ที่จริงๆแล้วดูก็ไม่ได้เก่งกาจอะไร แต่เขาสามารถแปลงร่างเป็นจอมพลังยอดมนุษย์ได้ก็คือ He-Man นั่นเอง He-Man ก็จะมีอาวุธหลักก็คือเป็นขวานดาบแล้วก็โล่นะครับ แล้วก็ชุดของ He-Man เนี่ยก็จะเป็น สายคาดด้านหน้านะก็จะเหมือนที่คาดบนรถตรงนี้นะครับแล้วที่ข้างรถเนี่ยก็จะมีอาวุธของ He-Man ก็คือเป็นดาบกับเป็นโล่อยู่ เฮ้ยมันก็ถ่ายทอด character He-Man มาเป็นรถได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยอาวุธอีกอย่างหนึ่งของ He-Man ก็คือขวานนะครับซึ่งขวานเนี่ยถูกเสียบเป็นสปอยเลอร์หลังรถตรงนี้ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบเหมือนรถออฟโรดนะแต่ว่ามีอาวุธรอบคันนะ <laughs> จะพูดอย่างนั้นก็ได้ ศัตรูที่สำคัญที่สุดของ He-Man ก็คือเจ้านี่ครับสเกเลทอร์สเกเลทอร์เนี่ยก็จะ character เป็นหัวกะโหลกนะครับแล้วก็ใช้ไม้เท้าเวทมนต์กับดาบที่คล้ายๆกับของ He-Man สเกเลทอร์ก็เป็น character แบบตัวร้าย 100% นะครับแล้วก็มีพลังมากผู้เดียวที่จะหยุดสเกเลทอร์ได้ตามเรื่องเนาะก็คือ He-Man นั่นเอง ส่วนรถคันนี้ก็ทำให้มันหน้าเหมือนสเกเลทอร์นะครับแล้วหลังรถเนี่ยก็มีงูที่เป็นไม้เท้าของสเกเลทอร์ด้วย รถออกมาเป็นสไตล์ hot rod นะครับนี่ครับสเกเลทอร์ตัวร้ายประจำเรื่อง He-Man คันต่อไปนะครับเป็นคันที่ชื่อว่าทีล่านะครับก็เป็น character ผู้หญิงในเรื่องของ Master of the Universe หรือ He-Man นะ ก็จะเป็นตัวละครที่เป็นพวกเดียวกับ He-Man นะครับแล้วก็คอยปกป้อง Prince Adam ซึ่ง Prince Adam ก็คือเป็นตัวเดียวกับ He-Man นะฮะแต่ว่าทีล่าเนี่ยจะไม่รู้ว่า Prince Adam กับ He-Man เนี่ยเป็นคนเดียวกันคือ He-Man เนี่ยอารมณ์เหมือนซูเปอร์แมนเลยคือแปลงร่างไปแล้วไม่มีใครจำได้นะครับ Prince Adam นี่ก็จะแบบดูแย่ๆตลอดเวลานะเจ้าชายอดัมนะฮะ character ต่อไปเป็นตัวร้ายกันบ้างนะครับเป็นพรรคพวกหรือเป็นมือขวาสเกเลทอร์นะครับก็คือ Beast Man นะครับ เรามาแกะดูกัน ในเรื่อง character ก็เป็นตามชื่อครับเป็น Beast Man เป็นมนุษย์สัตว์ประหลาดนะครับหน้าเป็นขนๆหน่อยแล้วก็คอยช่วยสเกเลทอร์ต่อสู้กับ He-Man นะครับแต่ผมว่าพอทำเป็นรถคันนี้เท่ดี ก็มาเป็นสไตล์แบบรถออฟโรดนะครับมีล้ออยู่ข้างหลังแล้วก็หน้าเป็นหน้า Beast Man เคาะออกมาเลยนะสำหรับคันนี้ใช้ได้นะฮะฟันเหล็กด้วยฟันเหล็กโอ้โหเท่เท่เท่ นายว่าหน้าเหมือนใครสักคนไหมใส่แว่นดำแล้วฟันเหล็กเนี่ย ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ character ของ Man at Arms นะครับ คนนี้ก็เป็นพรรคพวกของ He-Man นะครับเป็นทหารแล้วก็เป็นอาจารย์ของเจ้าชายอดัมนะอย่างที่บอกเจ้าชายอดัมก็ทำทีเป็นแบบไม่รู้เรื่องนะครับก็เรียนไปนะฮะตอนนี้ก็จะเป็นทหารคอยปกป้องนะครับแต่ว่า Man at Arms ก็จะรู้ว่าเจ้าชายอดัมนี่แหละคือ He-Man นะครับ ตัวรถนี่ก็จะเป็นรถ6ล้อนะเป็นรถบรรทุกใหญ่ๆนะครับแล้วก็หน้าก็จะเป็นหน้าเหมือนใส่เกราะอยู่ ถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ก็ต้องคันนี้นะครับ รถ 5 คันแล้วเรายังไม่หมดนะครับ มีของเล่นอื่นอีก นี่อันนี้เป็น Mega Construx นะครับทำเป็น He-Man กับ Beastman มาคู่กันนะผมก็เลยลองเอามาวางคู่กับรถดูนะครับ He-Man Beastman นี่ figure เป็นแบบนี้ ตัวรถเป็นแบบนี้ครับ โอ้โห เจ๋งดีนะ อ้าว เท่านั้นยังไม่พอนะครับ Hot Wheels ทำมาไม่หยุดทำ Battle Cat มาด้วย Battle Cat เป็นเสือนะครับ ที่ He-Man ขี่แล้วก็ออกไปต่อสู้กับพวกเหล่าร้ายนะ แต่ว่า Battle Cat คันนี้เนี่ย Mattel ทำออกมาเป็น Monster Truck ก็เหมาะดีนะ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะฮะว่าออกมาเป็นยังไง Character ตัวนี้จะเป็นเสือสีเขียวนะครับ แล้วก็ใส่เกราะสีแดง นะ อันนี้ก็จะเป็น Monster Truck ล้อขยับได้ส่ายได้นะครับ แล้วเขาแถมรถบี้มาคันหนึ่งด้วยนะ ถ้าใครอยากบี้เล่นก็สามารถทำได้เหมือนกัน ความพิเศษอย่างหนึ่งของคันนี้ก็คือว่าไอชิ้นสีแดงที่ผมบอกเป็นเกราะเนี่ยมันสามารถแกะออกได้นะครับ แล้วก็สามารถใส่กลับเข้าไปได้ ถึงจะใส่ ยากหน่อยก็เถอะนะ จุดเด่นของ He-Man อีกอย่างนึงก็คือว่ามันเหมือนจะเป็นการ์ตูนย้อนยุคแบบเอาดาบสู้กันเอาเวทมนต์สู้กัน แต่ว่ามันดันมีเทคโนโลยีนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันเนี้ยก็คือ Wind Rider นะครับ เป็น เครื่องบินเจ็ต นะ ซึ่งออกมาในการ์ตูนแล้ว Hot Wheels ก็ทำออกมานะฮะ อันนี้เป็น Hot Wheels Premium ด้วย ล้อเป็นล้อยาง แต่พอดีคันนี้ไม่มีล้อ <laughs> โอเค ก็เป็นชุด Entertainment Replica นะครับ ที่ทำยานยนต์เนาะไม่ใช่แค่รถอย่างเดียว ออกมา ตามการ์ตูนหรือตามหนังอะไรแบบนี้ ก็จะเป็น Hot Wheels Premium นี่แหละนะ รายละเอียดก็จะดีหน่อยนะครับ ปีกขยับได้ แล้วก็ข้างหน้าน่าจะเป็นปืนนะ ก็ขยับได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้มีคันเดียว มีคันอื่นอีก คันที่2นะครับ คันนี้มาดูกัน อันนี้เรียกว่า Land Shark นะครับ ผมต้องบอกตามตรงว่าสมแล้วเป็นการ์ตูนของ Mattel Mattel มันบริษัทของเล่นไง แล้วอะไรที่ทำของเล่นได้เนี่ย Mattel ทำหมดนะฮะ อันนี้ก็ Hot Wheels Premium เช่นเดียวกันนะ ก็ เป็นยานพาหนะของ Skeletor นะครับ อารมณ์เป็นรถแท้งอ่ะ เป็นรถถังนะ ปืนขยับได้นะครับ แล้วก็ปากฉลามขยับได้ด้วย โอ้ยผมชอบอันนี้ ผมชอบอันนี้ คือ Mattel เขาก็ทำฉลามมาอยู่แล้วเนาะ แต่อันนี้ก็เท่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  คันต่อไปคันที่3นะครับ เป็นยานพาหนะใน He-Man อีกเช่นเดียวกัน คันนี้ชื่อว่า Battle Ram นะครับ ก็จะเป็นยานพาหนะสำหรับลูกกระจอก ก็เป็นแบบพวกทหารต่างๆ คอยขับนะครับ มีใช้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งของ He-Man แล้วก็ฝั่งของ Skeletor อันนี้ทำอะไรได้มั่งนี่ ทำอะไรได้ ดึงได้ไหม กดได้ กดไม่ได้ ดึงไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ ไถเล่นได้อย่างเดียว <laughs> โอเคเผื่อกดได้มันเหมือนมันจะทำอะไรได้แต่มันทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยานพาหนะของ He-Man เนาะที่ปรากฏในเรื่อง He-Man ทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบ He-Man ตอนนี้ก็ยังพอหาชมกันได้นะครับ Netflix มีนะ เด็กๆก็ลองไปดูได้นะครับเผื่อชอบแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ไปดูรำลึกความหลังได้นะครับ He-Man ที่เราเคยดูสมัยก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Zunggag นะครับไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ